สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่เดือนก็จะพามาเก็บใบคะน้าไชยากันนะคะ นี่เมื่อคืนฝนลงใบคะน้าไชยาอย่างงามเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เดือนจะทำชาคะน้าไชยาค่ะ ใบคะน้าไชยาหรือว่าใบคะน้าเม็กซิโก หรือว่าคะน้าชายาเรานะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เดือนจะเก็บใบที่กลางไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากพวกนี้นะคะ ไปทำชาคะน้าไชยากันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเตยนะคะ เดี๋ยวพี่เดือนจะพาทุกคนมาเก็บใบเตยนะคะ เพื่อเอาไปต้มเป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งของการต้มชาคะน้าไชยาของเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่เดือนก็จะเก็บใบอย่างเงี้ยนะคะ ใบประมาณเนี้ยค่ะ ใบนะคะ เดี๋ยวพี่เดือนตัดเตยก่อนเนาะทุกคนนะคะ ตอนนี้พี่เดือนก็เก็บใบผักคะน้าไชยาของเรามาได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วพี่เดือนก็จะล้างแล้วก็เด็ดให้เหลือแต่ก้านอย่างเงี้ยนะคะ พอพี่เดือนล้างเด็ดให้เหลือแต่ก้านแล้วนะคะ พี่เดือนก็จะเอามาหั่นนี่ค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอประมาณนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราไปต้มเนี่ย สารอาหารของเขาจะได้ออกมาเยอะๆนะคะ พี่เดือนก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใบเตยนะคะ ใบเตยพี่เดือนเก็บมาแล้วก็หั่นสักสองใบสามใบก็พอนะคะ เล็กน้อยไม่ต้องใช้เยอะ ก็ตัดเป็นท่อนๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วพี่เดือนก็จะเอามาต้มในหม้อต้มนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่น้ำเราเดือดพอดี เดือนก็จะเอาใบคะน้าไชยาเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปในหม้อต้มเราเลยนะคะ ใบคะน้าไชยาหนึ่งกระมังแบบนี้นะคะ ก็ต้มก็ใส่น้ำไปพอประมาณนะคะ แต่เขาเชื่อกันว่าถ้าน้ำคะน้าไชยาหนึ่งถ้วยนี้ก็ใช้น้ำสามถ้วยนี้ประมาณนี้ค่ะ ก็ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ ทั้งคะน้าไชยาแล้วก็ทั้งใบเตยใส่รวมต้มรวมลงไปเลยค่ะ ต้มทิ้งไว้สักสิบหรือสิบห้านาทีนะคะ เพื่อให้สารอาหารของเขาเนี่ยออกมานะคะ ออกมาได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าในใบคะน้าไชยาเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีสารอาหารอยู่มากมายเลยนะคะ เช่น อ่า โพแทสเซียม โปรตีน แล้วก็แคลเซียม แล้วก็วิตามินต่างๆ แล้วยังที่พิเศษออกไปอีกเนี่ย คือในใบคะน้าไชยาเนี่ยเขายังจะมีธาตุเหล็กด้วยนะคะ ซึ่งเขาจะมีสารอาหารพวกนี้วิตามินพวกนี้นะคะ มากกว่าผักขมถึงสิบเท่าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้เพื่อนๆลองลองทำดูนะคะเนี่ย นี่เสร็จแล้วพี่เดือนก็จะปิดฝา ต้มไฟกลางนะคะ พี่เดือนก็จะต้มทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีค่ะ อ่าตอนนี้ก็ครบสิบห้านาทีแล้วนะคะ นี่พี่เดือนก็จะมากรองนะคะ พี่เดือนก็จะมาทำการกรอง น้ำชาคะน้าไชยาของเรานะคะ พี่เดือนก็จะตักเอาใบมันออกที่ต้มไว้อะค่ะ ใบออกบางส่วนก่อน นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ทานน้ำมันตรงนี้นะคะ แทนน้ำชาเหมือนกินกับเหมือนเราทานน้ำชานะคะ ได้เลยค่ะนี่นะคะ พี่เดือนก็จะกรองเนาะ มันร้อน นี่มันมีหูของมันอยู่ พี่เดือนก็ไม่เอามาใช้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะกรองเลยนะคะ ใส่ เหยือกไว้ น้ำชาคะน้าไชยาตรงนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเขาก็จะเป็นใสๆอย่างนี้นะคะ แต่พี่เดือนขอแนะนำนิดนึงว่าคะน้าไชยาเนี่ยเราจะไม่ทานดิบนะคะ เพราะว่าในตัวของคะน้าไชยาเองเนี่ย ถ้าทานดิบนะคะ เขาจะมียาง มันจะทำให้เราแพ้ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่อันตรายมากนั่นคือสารไซยาไนด์ แต่ถ้าเรานำมาปรุงสุกนะคะ เป็นเมนูอาหารหรือว่า มาทำเป็นน้ำชาคะน้าไชยาแบบนี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ถ้ายังไงฝากติดตามคลิปของพี่เดือนด้วยนะคะ แล้วพี่เดือนจะหาสาระประโยชน์เล็กๆน้อยๆกลับมาฝากเพื่อนๆและทุกคนอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่เดือนก็จะรอให้น้ำคะน้าไชยานี้เย็นแล้วก็เอาไปแช่ตู้ไว้ดื่มค่ะ ขอบคุณค่ะ